เช็คดวงความรักในเดือนมิถุนายนปี 68 3 ราศีไหนบ้างที่ความรักจะพุ่งแรงพร้อมวิธีเสริมรักให้ปังกว่าเดิม ราศีแรกได้แก่ราศีเมถุน ความรักของคุณอยู่ในทิศทางที่ดีขึ้นมาก โดยเฉพาะเรื่องของการสื่อสารความเข้าใจ คนโสดมีเกณฑ์เจอคนที่คุยที่น่าสนใจ และพัฒนาความสัมพันธ์ได้รวดเร็ว ส่วนคนที่มีคู่แล้ว เปิดใจคุยกันมากขึ้น ความสัมพันธ์ของคุณกระชับกันแน่นแฟ้นขึ้น ราศีถัดไปได้แก่ราศีกรกฎ ดวงความรักของคุณในช่วงนี้เต็มไปด้วยความเมตตาและเสน่ห์ คนโสดมีโอกาสเจอคนที่เข้ามา ดูแลใจเอาใจใส่คุณเป็นพิเศษ คนที่มีคู่แล้วใช้เวลาดีๆ ร่วมกันมากขึ้น ความสัมพันธ์ของคุณจะอบอุ่นและเข้าใจและลึกซึ้งกันมากขึ้นกว่าเดิม และราศีสุดท้ายได้แก่ราศีตุลดวงความรักของคุณช่วงนี้โดดเด่นมาก ทั้งคนโสดและคนที่มีคู่ คนโสดมีโอกาสได้พบรักแท้ หรือเจอคนที่ใช่เข้ามาเติมเต็มชีวิตคุณ ส่วนคนที่มีคู่แล้วความสัมพันธ์จะกลับมาหวานชื่น ปัญหาจะคลี่คลาย เข้าใจกันมากขึ้นกว่าเดิม